ไปเลยไปเลย ไปเลย ดูน้ำมันไหล ดูน้ำมันพี่มดไหล สวๆเลย ไปเลยลูกพี่ไปเลย ไปหาพิธีทางนู้นไป ไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงพิธีแล้ว เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงพิธีแล้ว นี่ก็จะเป็นวิธีล่อพี่มอส ว่าแม่มอสจะล่อไม่มา นักเลยมอสเอ้ย บอกให้สวัสดีนั่นแหละ ไปตรงนี้ก่อน
ครับก่อน หันมาทางนี้ไหม
ไปเลยไปเลย จะหันมาทำไมทางนี้ ว้า
มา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  ครับก่อน
หันมานี่ด้วยนะ หมดแรง เหนื่อย ทางนี้อึเยอะมาก ทางนี้อึเยอะมากเลยนี่ ยอมไหมนั่นจะยอมไหมนั่น ฮะ ยอมไหมนั่น ยอมไหมนั่น เออ รออยู่นั่นแหละให้สวัสดีรออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน อย่ามาเด้อ
ครับก่อน ครับ เดี๋ยว ครับ เร็วมูเร็ว
สวัสดีแล้วไม่ได้กินด้วย สวัสดีให้โยนให้เขากินด้วย
ครับก่อน
สวัสดีไม่ได้กินนะ
มา มามา ครับ ครับก่อน มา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  มา เก็บเอา
มอสบอกโดนหลอก
เก็บเก็บเก็บ
พี่มอสบอกโดนหลอก
มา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 
พี่มอสบอกโดนหลอกแล้ว
เอา มามามาครับก่อน ครับ เดี๋ยว
โอ้ ขี้เยอะใช่ไหม เหนื่อยแล้วนะมอส เฮาไม่อยู่แล้วเฮานี่ เฮาไม่อยู่แล้วเฮานี่ เฮ้ย เฮาไม่อยู่เลย วิ่งตาเหลือก วิ่งตาเหลือกเลย โหยเหนื่อย เอาไม่อยู่ โอ้พี่พัด พี่พัดก็ใช่ย่อยเสียที่ไหนแล้วนั่น เอาพี่มอสไม่อยู่เลย มายืนรออะไรนี่ ฮะ ยืนรออะไร โหเหนื่อยนะนี่ วิ่งแทบไม่ทัน <laughs> โหยแม่แดงเหนื่อย ได้แค่นี้เลยนี่ ตกมันเนาะ รอได้ไหมล่ะ กลัวจะรอไม่อยู่แล้ว
ตุกตัวไว้
เก็บได้แค่นี้ก็แค่นั้นแหละ เนาะพี่มอส เออ ได้แค่นี้ก็พอแล้วพี่มอสตาขวางแล้วนะ นั่นนั่นนั่น ไปไหนน่ะนะไปไหนน่ะนะ ตาขวางแล้วดู ดูน้ำมัน ย้อยย่ำย่ำเลย โอ้ยเหนื่อยมากเลย เพราะว่าต้องรีบเก็บต้องรีบออก มายืนรอแล้ว ไม่ได้ไม่เอา ไม่เอาแล้ว แค่นั้นแหละ <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่ต้องว้าวุ่น โอ้ย ก็คงเก็บได้แค่นี้แหละเนาะนะ เก็บออกนิดๆหน่อยๆนะ เราไม่ใช่ไม่เน้นความสะอาดเราแค่เอาออกให้เขาพอ ไม่ได้นอนอยู่กับกองอึ ก็ฝากคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ เป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับ พลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะแม่แม่จ๋า คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะ พบกันใหม่กับพี่มอสนะคะ คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ